คู่รักหวานหยดย้อยแห่งค่ายแกรมมี่โกลด์ค่ะนั่นคือน้องเน็คนะคะน้องเน็คนฤพลกับมินตรา
ค่ะ น้องเน็ก จ้ะ
เขาหวานมากนะคะเป็นคู่รักแบบโอ้โหหวานสุดๆค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะก็คือหลังจากที่เขาปลูกต้นรักปิ๊งรักกันกลางกองละครนะคะเมื่อ2 ปีก่อนค่ะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วน้องพลอยเล่นหนังด้วยกันนะคะแต่ไม่ได้คู่กันนะคะ
ค่ะ อา อา
ชื่อหนังว่าผีเฮคนฮาค่ะ
หา
เรื่องนี้มินตราเนี่ยเขารับบทเป็นแฟนของแซคชุมแพกับอาโนเชิญยิ้ม
ค่ะ
งงละสิทำไมหลายคนจังนะคะไปดูในเรื่องเอาละกันแต่ว่านอกจอเนี่ยพอบันเทิงไทยรัฐไปสัมภาษณ์นะคะคือตาฝ่ายผู้ชายเนี่ยค่ะตาเน็กเนี่ยบอกเลยว่ามินตราเป็นของผมคนเดียว
เออ อา วาย
คิมิโนโตะมากสุดๆไปเลยนะคะ
เออ <laughs>
ดูอาการเวลาสัมภาษณ์คู่คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าหวานมากหวานจริงๆมีห่วงนู่นนั่นนี่มากมายค่ะที่สำคัญคู่นี้เขาช่วยกันทำมาหากินนะคะแต่หลายคนก็แซวนะคะว่าอ้าววางแผนจะแต่งงานหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์แบบคิมิโนโตะกันเลยดีกว่าค่ะ
อื ม
ในชีวิตจริงนี่ขอเป็นของผมแล้วกันครับ <laughs> แต่ในเรื่อง
คิมิโนโตะมากเลย
คิมิโนโตะคิมิโนโตะ
เออ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
แต่ว่าใน
ในเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแฟนกันกับพี่แซคชุมแพ
เรื่องเนี่ยจะเป็นแบบ ใช่ใช่ครับ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะบทบาทกับลุงโน้ตเนี่ยคือเป็นหนูเนี่ยเป็นน้องเมียลุงโน้ต
อืม อ่า
เมียแล้วแกมาชอบเรา
ใช่แล้วลุงโน้ตก็แบบแอบแบบคิมิโนโตะเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ละครก่อนหน้านี้เล่นด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ถึงคิมิโนโตะมาถึงทุกวันนี้
君の虜になってしまえばきっと。
ความคิมิโมอะไรนะคิมิโม
คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ
คนก็จะแบบว่าแซวเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตั้งรับไหวหรือยังคะแบบพอเขาแซวเยอะไม่เขินไหมอะไรแล้ว
แรกๆคนเชียร์จิ้นแรกๆคนเชียร์จิ้นแบบนู่นนี่นั่นก็เป็นความแบบว่า
น่ารัก
น่ารักน่ารักนะครับก็เขินๆทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะในช่วงแรกๆนะครับผมแต่พอหลังๆมาเข้าเชียร์จิ้นเข้าเรื่อยๆเราก็เลยไม่อยากให้มันจิ้นแล้วเราก็เลยทำให้มันจริงซะ
ไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ จริงไปเลย ล่าสุดเป็นจริงไปแล้ว ไม่ไหว
เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าเออ
เออ
แซวกันไปแซวกันมา
เป็นงอง
คิมิโมโตะ
จิ้นกันจนจริงไปแล้วเนี่ยตอนนี้คู่นี้เนาะ
ใช่นะคะฟินฟินโอ
น่ารัก้กันดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
อ่ะ